เริ่ม
ครับวันนี้เป็นฤกษ์ดียามดีมาออกรถที่
ไม่เห็นหน้าเห็นหน้า
ศูนย์อีซู ดีแม็ก
คิงยอน
คิงยนต์นางรองครับ
คันที่เท่าไรแล้ว
คันที่2ครับ
นั่นคันแรกออกกี่ปีแล้ว
คันแรก8 ปี 9 ปีนี้ครับ
ออกก็ใคร
เอากับป้อมครับ
คันที่สองแล้ว เป็น MU-X ด้วยเดี๋ยวเราไปดู MU-X กันค่ะนี่พี่แลจ๋าอันนี้ป้อมแนะนำว่า วาย เมียยานางในรถไปค่ะขึ้นรถเลยไป นี่ MU-X พี่แลอุ้ย กิ๊กเลยกิ๊กเลย นี่
เราจะวางไว้ตรงไหน
นี่ ป้อมขออยาก พี่แลนั่งรถเลยขึ้นรถเลย ตั้งนะโมสามจบนะจ๊ะแม่นแม่นตั้งนะโมสามจบเราก็อธิษฐานค่ะ
แบบนี้เนาะ
อะไรดีๆคำคูณคำคูณขอเลยนี่พระอาจารย์มาด้วย <laughs> ตอนนี้ให้พ่อพาไปเที่ยวนะครับเนาะ คันที่สองแล้วคันที่สองแล้วคันแรก8-9 ปีแล้วน่ารักยังคิดถึงเซลป้อมตลอดเลยนี่อันนี้แผ่นพระค่ะ นี่ไว้ตรงนู้นข้างในหนูนี่กุญแจ นี่เดี๋ยวป้อมบอกแนะนำวิธีการใส่รถค่ะว่าต้องใส่ยังไงบ้างจ๊ะเอ๋ โอ้กรอบรูปได้แล้ว thank you ลูกนี่ปิ้นกรอบรูปให้เลย นี่ค่ะพี่แลจ้า นี่ปิ้นกรอบรูปให้พระอาจารย์เลยค่ะนี่
มาเร็ว
ได้เฮงเฮงรวยๆ
ไม่มาเร็วเนี่ย
เร็วไหมมีเครื่องปิ้นมีเครื่องปิ้นนี่เร็วมากเร็วมาก